ดูพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับที่ผมได้ทำการเช่ามาเป็นพระสมเด็จขนาดค่อนข้างจะเล็กหน่อยนะครับลองวางเปรียบเทียบกับขนาดเหรียญ10นะครับก็เป็นพระสมเด็จขนาดเล็กแต่ก็ไม่ใช่พระสมเด็จคะแนนนะครับแล้วก็ดูเนื้อหามวลสารแล้วก็เก่าพิมพ์ทรงก็มีเอกลักษณ์นะครับอาจจะเป็นพระสมเด็จที่พระเกจิคณาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งสร้างนะครับผมก็ทำเป็นคลิปลงไว้นะครับเผื่อมีพี่ๆเพื่อนๆท่านใดทราบว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดวัดไหนก็บอกผมด้วยนะครับพลิกดูด้านหลังนะครับเนื้อหามวลสารก็เก่าเลยนะครับพระสมเด็จองค์นี้ผมก็ได้ทำการเช่ามานะครับในราคา150 บาทเนื่องจากเห็นพิมพ์ทรงสวยนะครับแล้วก็เนื้อหามวลสารเก่าขนาดก็กระทัดรัดดีนะครับถ้ามีพี่ๆเพื่อนๆท่านใดดูพระสมเด็จองค์นี้แล้วทราบที่ว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดวัดไหนสร้างก็รบกวนบอกผมด้วยนะครับดูพิมพ์ด้านหน้าชัดๆนะครับเป็นพระสมเด็จ3ชั้นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อหาดูดีมากนะครับองค์นี้